เมื่อวานเจไปเดินตลาดนัดมา ได้เมนูทำขายทำกินมาแจกสูตรกันอีกแล้วค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ เจจะมาแจกสูตรเมนู หมูทอดเสียบไม้ หมูติดมันเนื้อนุ่มๆ หมักแบบเข้มข้น ทอดร้อนๆหอมๆ กินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วแกล้มด้วยผักสด ตามเจมาเข้าครัวกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากเจก็จะนำมันหมูมาหั่นให้เป็นชิ้นยาวๆ ขนาดสองข้อนิ้วนี่กำลังดีเลยค่ะ จะได้เสียบไม้แล้วพอดีกัน หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ เนื้อหมูก็เหมือนกันนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นหนาๆ เวลาไปเสียบไม้จะได้ไม่ขาดค่ะ เนื้อหมูเจเลือกมาเป็นส่วนสะโพกนะคะ ติดมันนิดๆนี่แหละอร่อยสุดๆ หั่นเสร็จก็นำไปพักเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาไปหมักให้เข้มข้นแบบฉ่ำๆกันไปเลย ใส่หมูลงไปภาชนะที่เตรียมไว้ สูตรเจหมักหมูด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส จากนั้นก็ใช้มือขยำผสมคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย ใส่ถุงมือด้วยนะคะ ได้แล้วก็นำไปหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีก่อน ให้ซอสซึมเข้าเนื้อ ครบเวลาแล้วก็มาเสียบกับไม้เสียบลูกชิ้นเลยค่ะ วิธีการเสียบเจ๊จะเสียบมันหมูก่อนแล้วตามด้วยเนื้อหมูค่ะ หรือใครจะเสียบสลับกันระหว่างมันหมูและเนื้อหมูก็ได้นะคะ เสียบประมาณ หกถึงเจ็ด ชิ้นนี่กำลังพอดีเลย แต่ต้องดูตามขนาดความยาวของไม้ด้วยนะ เสียบเสร็จก็นำมาเรียงไว้ในถาด เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดในกระทะค่ะ ตั้งกระทะไฟแรง เทน้ำมันลงไปให้ท่วมกระทะ ใส่ลงไปเลยจุกๆ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว ก็วางหมูลงไปทีละไม้ วางให้ทั่วกระทะเลย ทอดจนสุกได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันพักไว้ให้หายร้อน แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว เหมือนที่ขายตามตลาดนัดเลยนะเนี่ย หมูนุ่มๆหอมๆสูตรนี้เอาไปทำขายได้เลย มาทำน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆไปกินคู่กันกับหมูทอดค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยน้ำปลา น้ำมะขามเปียก คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ตามด้วยพริกป่นเพิ่มความแซ่บ ข้าวคั่วหอมๆ ผักชีฝรั่งเล็กน้อย คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆไว้กินกับหมูทอดแล้วค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูหมูทอดเสียบไม้ รสชาติเข้มข้นเสิร์ฟคู่กับผักสดต่างๆ กินแกล้มกับแตงกวาพริกสดก็อร่อย จิ้มน้ำจิ้มแจ่วก็แซ่บ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็เข้ากันมาก ต้องลองเอาเมนูไปทำตามกันแล้วนะ สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ